เครื่องเทศของไทยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขารู้จักดีละเอียดจริงๆ
ดีปลีมะแขว่งมะแหลบดอกงิ้ว ที่เมืองไทยไม่ต้องซื้อใช่ไหม หยิบเอาก็ได้
อ้าวคนนี้นี่ชอบสั่งอะไรแปลกๆว่า
กบ ต้มยำกบชอบ น้ำพริกแมงดาชอบ ไก่เหนียวค่ะ
ยอมรับเลยว่าอาจารย์เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เรื่องนั่นเลยเพราะว่ารู้จักดีกว่าคนไทย
ไม่เคยถามชื่อ สวัสดีค่ะ เมเป็นคนญี่ปุ่นค่ะこんにちは、เมと申します。日本人です。วันนี้มาซื้อวัตถุดิบของไทยค่ะ ร้านที่จะไปเนี่ยค่ะ ร้านประจำค่ะ รู้จักกันมาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เปิดสตูดิโอของเมย์เนี่ยค่ะ ชื่อร้านไทยแลนด์ค่ะ ของไทยทุกอย่างนะคะ ที่เมย์ต้องการ ก็รู้จักกันกับเจ้าของนานแล้วนะคะ ไม่เคยถามชื่อ <laughs> เกือบ 20 ปีนะ แต่ไม่เคยถามชื่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะราชมาเซ่เชิญค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะมาซื้อ ของค่ะ วันนี้มาซื้อไปกะเพราค่ะ เพราะว่าเมย์จะทำผัดกะเพรา เดี๋ยวมีกะเพราหรือเปล่า เดี๋ยวมาดู ถ้าไม่มีก็จบเลย เจอแล้ว รอด ที่นี่มีผักเกือบทุกอย่างนะคะ ที่เมย์ต้องการน่ะ มีใบเมลักค่ะ แล้วก็มะเขือเปราะ ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย 280 เยนค่ะ แล้วอันนี้ใบกะเพรา 250 เยน มีผักชีลาว 300 เยนค่ะ ทุกอย่างมีหมดสบายมากอยู่ที่นี่ พริกสด กระชาย มะเขือรวมค่ะ มีเลือดเป็ดด้วยค่ะ เวลาทำขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็ซื้อตัวนี้ค่ะ เนี่ยเมย์มะละกอสองยาวชอบเวลาทำส้มตำเนี่ยค่ะ ต้องซื้อแบบนี้เลย 1 ลูก 840 เยน มีเมนดาด้วยนะคะ ก็กินได้ค่ะ หอมดี น้ำพริกเมนดาชอบ ปูเค็มก็มีค่ะ อันนี้น้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่ะ ที่ร้านทำเอง 700 เยนค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 100% นะคะ เมย์ใช้ตัวนี้ มีปลาทูด้วยค่ะ ปลาทูนึ่งของไทยเนี่ยค่ะ เนื้อแน่นถ้าจะกินกับน้ำพริกกะปิเนี่ยค่ะ อันนี้เข้ากันมากกว่า ปลาทูญี่ปุ่นก็ใช้ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน อันนี้ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนปลาดุกแช่แข็ง อันนี้อะไรนะ อ๋อ อันนี้ปูนิ่มค่ะ ปูนิ่ม ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ปูนิ่มทอด กระเทียม ได้หมดแหละ เนื้อปลากายบด ทำทอดมันปลาค่ะ แล้วก็ไส้อั่วสำเร็จรูป ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ มีหมด อันนี้ กบ กบค่ะ เคยค่ะ ต้มยำกบชอบ ตอนแรกนะคะเมย์ก็เฮ้ยกบกินได้ไงอย่างเงี้ย กินแล้วก็โอ้ยอร่อยมาก รสเข้มข้นมากกว่าไก่อะเนาะ แกงแคกบอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก ไม่เคยทำ <laughs> กินอย่างเดียวค่ะ เนี่ยค่ะอะไรรู้ไหม ไก่เหนียวค่ะ <laughs> ไก่เหนียว ไก่เหนียวก็คือไก่แก่ ไก่ที่มีไข่ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไก่ที่ไม่ไข่แล้วนะคะ คนไทยชอบค่ะไปแกงคั่ว ไปนึ่งมันเพราะว่ามันไม่มีมันดีมันกินแล้ว มันไม่เหมือนไก่พันธุ์มันจะมันจะเยอะใช่ไหมคะ
แต่เหนียวมากๆเลยนะคะ
ใช่ เหนียวค่ะ
<laughs> เหนียวมาก
ไม่เหนียวมาคืนได้บอก
<laughs>
ส่วนมากคนเหนือเขาจะไปนึ่ง คนอีสานนี่จะไปอ่อม
อ๋อ
คนใต้นี่จะเอาไปแกงคั่ว แต่แกงคั่วเคยเอาทำอร่อยมากเลยอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์เคยทำไหมแกงคั่วใต้อ่ะ
แกงคั่วใต้เคยทำค่ะ เมย์ขออนุญาตถาม
นั่ง นั่งตรงนี้
ชื่อได้ไหมคะ เมย์ก็รู้จักกันกับเจ้าของนานแล้วนะคะ
ได้
ไม่เคยถามชื่อ
เอาชื่อไทยก็ได้เนาะ
ค่ะ
ส่วนมากเขาเรียกพี่แจ่ม
พี่แจ่มนะคะ
แม่มั่งพี่มั่งน้องมั่ง เขาเรียกพี่แจ่มกันทั้งนั้นค่ะ
<laughs> พี่แจ่ม
นี่ก็เรียกแต่อาจารย์เมย์
ทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารที่นี่ล่ะคะ มาขายของที่นี่ล่ะคะ
อ๋อไม่ใช่มาเปิดคือสามีเปิดมาก่อนแล้วแต่งงานมาก็เลยมาช่วยสามี
อ๋อ
คือสามีเปิดมาได้ประมาณจะเกือบ40 ปีแล้วร้านนี้นะ
40 ปีเหรอคะ
ค่ะ40 ปีตั้งแต่พี่แจ่มอายุ17พี่แจ่มอยู่เมืองไทย แล้วก็พี่ชายเป็นกุ๊กที่นี่ค่ะ
อื
พี่ชาย
ม
เดี๋ยวนี้กลับเมืองไทยไปแล้วนะ
เหรอคะ
แล้วก็สามีลงไปซื้อของแล้วก็เลย รู้จักกันเขาก็แต่งงานมา36 ปีแล้วค่ะมาอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อ มาอยู่ที่นี่36
มา
ปี
ค่ะจากไม่รู้เรื่องอะไรเลยภาษาญี่ปุ่นไม่ได้สักคำนะมาเมื่อก่อนพูดไม่เป็นค่ะ
แล้วเมื่อ 36 ปีที่แล้วนะคะ แถวนี้มีคนไทยบ้างไหมคะ
มีไม่เยอะนะคะส่วนมากก็มาจากไกลๆกันนะคะ
อ
ตั้งแต่ฮอกืไกโดมั่งโอกินาวามั่ง
ม
เขารู้ว่าที่นี่เป็นอาหารไทยเขาก็เลยมากันเยอะ
อ
เมื่อืก่อนไม่มีลูกค้าญี่ปุ่นนะคะ
ม
เพราะว่าคนญี่ปุ่นกลัวเมื่อก่อนเห็นว่าเป็นร้านต่างชาติ
อืม
เพิ่งจะมาบูมตอนประมาณ 20 กว่าปีหลังนะ
อือหือ
ที่คนญี่ปุ่นเยอะเนี่ยทุกวันนี้แทบจะเป็นญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
ค่ะ
คนไทยแทบจะไม่มีแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ลูกค้าที่นี่นะแต่
นี่แหละลูกค้าประจำ <laughs> ลูกค้าญี่ปุ่นเยอะนี่แหละลูกค้าญี่ปุ่น
ใช่ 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 อย่างพวกของแช่แข็งนี่เราจะทำเอง อย่างปลาดุกนี่เรามาทำที่บริษัทเลย ล้างสะอาดตัดหั่นอะไรที่บริษัทหมดเลยค่ะ มี GMP
อ๋อนี่เหรอคะพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้หั่นเองที่บริษัทเขาทำหั่นเอง อันนี้ปลาช่อนก็ใช่ค่ะ
อืม
แล้วกบด้วยค่ะ กบนี่เขาแพ็คจากบริษัทนี้นะคะ
อืม
แล้วก็มีที่มีก็เนี่ยน้ำมะนาวเนี่ยค่ะ ของไทยเราสนับสนุนสินค้าไทย ใช้น้ำมะนาวนี้มันจะอร่อยกว่าของญี่ปุ่นอ่ะ 12 ถึง 13 ลูกต่อหนึ่งกระปุก อันนี้ทำเอง packing ใส่เอง อันนี้เราขายแต่เล็กจริง ๆ แล้วมันมีแบบกิโล ขายส่งโดยเฉพาะค่ะ อันนี้ก็ทำจากเมืองไทยอันนี้ก็ทำเองค่ะ
กะเพราด้วยเนาะ
กะเพราค่ะแต่จริงๆมันมีโหระพาแต่เราไม่ขายเพราะว่ามันไม่พอค่ะ
กะเพราแช่แข็งนะคะ โหระพา
เราจะขายแต่กะเพราเพราะว่ากะเพรามันยังพอมีเหลือ
อืม
แต่โหระพามันไม่ค่อยพอส่งลูกค้าค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยไม่เอามาขาย
อืม
อันนี้ก็จะขายเฉพาะหน้าหนาวนะ หน้าร้อนไม่ยอมขายค่ะ เพราะว่าไม่พอส่งลูกค้าค่ะ
อืม
ขายส่งในญี่ปุ่นค่ะ
ทั่วญี่ปุ่นเลยอ่ะ
คือที่นี่เรามันเล็กๆ แต่ขายส่งส่วนมาก ที่เป็นตัวไอ เด่นอยู่ตรงนี้ก็พริก พริกของเรานี่จะเผ็ด เป็น super hot
พริกอ่ะ
มันไม่เผ็ด
มันสดเนาะไม่เหี่ยวนะใช่ที่อื่นมันเหี่ยวใช่เหี่ยวมาก
ใช่แต่ที่อื่นมันเหี่ยวนะ เขาแช่แข็งเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
ตึงเลยอ่ะใช่
พริกเราเอามาสดๆจากสวนค่ะ อันนี้พริกแถวโคราชค่ะ 30 กว่าปีเขาทำให้เรามา เนื้อสัตว์นี่ไม่สามารถเข้ามาได้ มีแต่ลูกชิ้นปลาค่ะ เราไม่ได้ทำแต่เราไปซื้อแถวไอ้มหาชัยนะคะเขาเราเจ้าประจำ
อ๋อ
คือมันเข้าได้ก็ลูกค้าก็จะนะ
แต่ว่าที่แจ่มคะมีซอสด้วยสิคะของที่นี่ใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ โรงงานนี่เราไม่ได้ทำแต่มันมีโรงงานที่เราโคกับโรงงานอยู่นะคะ
เนี่ยค่ะ ใช่
อันนี้มันจะปลอดสารเพราะไม่ได้ใส่สารกันบูดพวกเนี้ย
อันนี้ก็ TOS นะคะไทยโอเรียน โชจิ เนี่ยค่ะ ของแบรนด์ของเขาเองค่ะอ๋อเขาก็มีโรงงานใหญ่ ผลิตนำเข้ามาจากเมืองไทยก็เลยขายได้ถูกค่ะ
ก็เขาเป็นอาจารย์สอนอาหารไทย ขนาดคนไทยยังไม่รู้จักชื่อ เครื่องเทศของไทยหรือว่าอะไรเงี้ยเขารู้ดีกว่าคนไทย จริง
ที่เนี่ยค่ะเจ้าของเป็นคนลำปางคนเหนือก็เลยมี ของเนี่ยค่ะเครื่องเทศของเหนือเครื่องลาบอันนี้ดีปลี มะแขว่ง อันนี้เม็ดผักชี แล้วก็อันนี้มะแหลบถูกไหมคะ อันนี้ไงคะมะแหลบ ดีปลี แล้วก็ดอกงิ้วก็มีนะคะ อยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวไหม ทีมงานคิดถึงอาหารไทยแล้วใช่ไหม ดอกงิ้ว ราคา 300 เยนค่ะ
ตอนแรกคิดว่าเขาเป็นคนไทยด้วยซ้ำ ถามว่าเป็นลูกครึ่งไหม แต่ไม่ใช่แต่พอดูแล้วอ๋อพ่อก็ญี่ปุ่นแม่ก็ญี่ปุ่นเราคิดว่าเป็นลูกครึ่งนะตอนแรกอะที่รู้จักเขาอะ
<laughs>
แต่เขาก็วนอยู่แถวนี้นานแล้วเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการร้านอาหารต่างๆมานานแล้วใช่ไหมคะเพราะพนักงานที่นี่บอกว่าอ้าวคนนี้นี่ชอบสั่งอะไรแปลกๆว่า
ค่ะ
<laughs> แมงดา คือที่คนญี่ปุ่นเขาไม่ทานไงแมงดาปูเค็มปลาอินทรีอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นเขาไม่ไก่ใช่ใช่ของแปลกๆเขาเรียกว่าของแปลกๆสมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่แปลกแล้วเนาะ
ค่ะ ไก่เหนียวอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ใช่ตอนแรกมาใหม่ๆอ่ะ ก็นานแล้วเนาะตอนที่ทำ
แม่เปิดมา 13 ปีแล้วค่ะ
13แล้วเนาะ
ค่ะ 13 ปีแล้ว
วันนั้นไปดูรูปที่ตอนเราทำบุญตอนนั้นอะยังมีรูปถ่ายวิดีโอไว้อะตอนนั้นอะ
อ่าใช่
พอตอนเขาเปิดไอ้ตรงห้องสอนนะคะ
มีทำบุญ
ทำขนมไม่ให้เขาไงเราอาจารย์เราบอกว่าเก่งกว่าคนไทย พูดเลย เพราะว่าคนไทยยังสอนไม่ได้บางคนยังไม่รู้จักด้วยอันนี้พี่นี่ใบอะไรคะ คนไทยรู้จักแต่อยู่ในจานใช่ไหมคะแต่ต้นมันอะไม่รู้จักแต่อาจารย์เขา คือศึกษาจริงๆนะพูดถึงนะ ยอมรับเลยว่าอาจารย์เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เรื่องนั่นเลยเพราะว่ารู้จักดีกว่าคนไทย อ่านภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นี่บางทีเราก็คนแต่เราไม่ได้ศึกษานะแต่เราเพียงแต่พื้นฐานเรามีเป็นความรู้แค่นั้น แต่เขาจะมีแบบ บางทีเขาไม่ค่อยมั่นใจว่าเรื่องอาหารอะไรเนี่ยเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะตอนใหม่ๆยังนั่นอยู่แต่พักห่
ใช
ลังนี่ครั้งเดีย้วผ่านเลยค่ะครั้งเดียวผ่านเขาบอกอาจารย์มีอีกไหมกุ๊กก็ชอบมากของหวานบอกมีอีกไหมอาจารย์
ยังไม่ได
<laughs> คืออร่อยนะคะ อร่อยอร่อย
เวลาเมย์ทำสูตรใช่ไหมคะ แล้วก็เฮ้ยอันนี้มันถูกหรือเปล่าไม่มั่นใจ แล้วอนุญาตค่ะช่วยชิมหน่อยค่ะอย่างเงี้ยครั้งแรกไม่ผ่าน เรากลับไปทำใหม่ แล้วก็ครั้งที่สอง
อืม อืม
ผ่านค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำหลายครั้งเพราะว่าฝีมือเขานั่นขึ้นเยอะเลยอะโอเคเลยอะวันนั้นข้าวอันนั้นก็อร่อยข้าวห่อใบบัว
อ๋อข้าวห่อใบบัว
เออ แต่โดยเฉพาะไอ้นั่นอะ เผือกหิมะน่ะ คนไทยยังทำไม่เป็นกันเลยอะ อันนั้นอร่อยมากเก่งนะอันเนี้ยเก่งถ้าอาหารไทยจริงๆนะถ้าเขาถูกต้องมาให้เขาเผยแพร่ที่ถูกต้องอ่ะดีกว่าเพราะถ้าไม่ถูกเราก็จะบอกว่าอาจารย์แต่เขาก็ไปเรียนมาที่บ้านเราเราก็เลยไม่กล้าแน่นเพียงแต่แนะนำรสชาติหรือว่าอะไรเงี้ยโอเคค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็อาจารย์นะเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ขนาดนั้น แต่รู้แต่ว่าอันนี้คืออร่อยไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย คือปรับได้ เพราะว่าอาหารคือมันจะมีแบบ กลางๆที่เขาสอนใช่ไหมคะ แล้วอาหารแบบชาวบ้านที่เราทานกันอยู่อย่างเงี้ย เมื่อกี้เนี่ยเขามาให้เนี่ยไม่ได้ซื้อนะเขาแกงเขาก็มาเผื่ออย่างเงี้ยบางทีเราก็ให้อาจารย์ไปชิม คือต้นตำวันเนี้ยแล้วอาจารย์ก็อาจจะเอาไป ปรับปรุงเอาอะไรอย่างเงี้ย ว่าแล้วเดี๋ยวก็จะแบ่งให้เนี่ยแกงผักกาดใส่ไก่
โอ้ของ
ของคนเชียงใหม่
โอ้ของเชียงใหม่เหรอคะอืม
เดี๋ยวจะแบ่งให้
ก็พี่แจ่มก็ เขาก็สนับสนุนเมย์เต็มที่อะค่ะว่า เมย์ต้องการผักตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ให้นะคะอะไรอย่างเงี้ย ทานแล้วเมย์ก็มั่นใจมากขึ้นใช่ไหมคะมั่นใจเลยอะคนไทยบอกว่าอร่อย
แกงผักกาดขมใส่ไก่ผักชีลาว
อืม อ๋ออันนี้
ใช่
ผัก
ผักกาดขมต้นใหญ่ๆที่เขาไปทำผักกาดดองนะคะช่วงนี้มีเยอะค่ะ
อา อาค่ะๆๆ
อันนี้รสชาติดั้งเดิมเลย
อ๋อ
พอสรุปเขาบอกแซ่บ
เหรอคะ
กันทุกคนอันนี้ค่ะ
อืม โอ้ขอบคุณค่ะ
ลองไปชิมดู
เฮ้ย น่ากินมากเลยอะอันนี้ไม่เคยกินน่ะค่ะช่วงนี้มีผักตัวเนี้ยผักกาดเขียวปี
อ่า อ่า ใส่ผักชีลาวกับนั่นค่ะใส่ไก่
อ๋อเหรอใส่ผักชีลาวด้วยเหรอคะนี้โอ้มีอยู่อืม
ค่ะใส่ผักชีลาวด้วย อันนี้หากินยากค่ะ
น้ำไหลอะ
เราก็ไม่มีเวลาทำด้วยเขาให้
<laughs> คืออะไรคะอ๋อปาก โชคดีเหรออืมลาภปากได้อาหารด้วยได้คำใหม่ด้วยดีใจมาก <laughs> ค่ะขอบคุณพี่แจมมากๆเลยนะคะเวลายุ่งๆ
อ่าค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เมย์เป็นคนญี่ปุ่นค่ะวันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะตั้งแต่ ได้รู้จัก ชื่อของเจ้าของร้าน พี่แจ่ม แล้วก็ได้ แกงผักเขียวปีใส่ไก่ แถมด้วย คำใหม่ค่ะ ชอกปากเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลาบปากแต่ว่า ในปากโชคดีเหรอ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ เมと申します。今日は、近くのタイ食材店に来て、お買い物をしました。ガパオも買えたし、そして、奥さんの名前も知れたし、そして北部のカレーもいただいちゃったし、そして、新しい言葉も知れました。ラッパーという言葉が知れてよかったです。